ดูนะคันนี้จะไปไหม อินธรรมระสี่เจ็ดพี่โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาของขึ้นรถก่อนแป๊บนึงเรียกมาชาติขึ้นโอ๊ย ดูของหนัก เอ๊บ เดี๋ยวนะคะ
สวยเนาะ
โคตรหนัก
กล้าชนมาข้างหลังไม่ชนแหละ
ฮะ
รถข้างหลังไม่กล้าชนหรอก
โอ้โหหนูเรียกกันเป็นชั่วโมงเลยนะพี่ เขาจะไปไหนกันหนูงง
โอเค
เออเปิดไฟว่างนะแต่ไม่จอดคืออะไรอืม วิ่งวิภาก็ได้หรือจะกลับรถเข้าซอยนี้ก็ได้นะคะ
อ่าแล้วสะดวกกว่ากัน
ได้หมดได้หมดเลี้ยวซ้ายก็ได้พี่ออกวิภาแล้วก็เดี๋ยวไปเข้าตรงสุทธิสารนะคะ
ครับ